ถึงเวลาที่ผู้ประกอบการ MSME ต้องต่ออายุหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งจะหมดอายุในวันที่ 30 มิถุนายนของทุกปี โดยสามารถดำเนินการต่ออายุหนังสือรับรองล่วงหน้าด้วยตนเองได้ง่ายๆ แค่เข้าเว็บไซต์ www.thaismegp.com แล้วคลิกลงชื่อเข้าใช้งาน จากนั้นกรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านที่ได้ลงทะเบียนไว้ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบ ระบบจะปรากฏหน้าจัดการข้อมูลสถานประกอบการ ซึ่งจะแสดงสถานะรายละเอียดข้อมูล 2 ส่วน ได้แก่ ข้อมูลสถานประกอบการ และข้อมูลการต่ออายุใบรับรอง คลิกที่ไอคอนสัญลักษณ์การตั้งค่า ที่ด้านขวาของชื่อสถานประกอบการที่มีสถานะอนุมัติ แล้วจะปรากฏเมนูขึ้นให้เลือก ต่ออายุใบรับรอง ระบบจะปรากฏข้อความแนวทางการแนบเอกสารสำหรับการต่ออายุหนังสือรับรองปี 2566 ให้ผู้ประกอบการศึกษาวิธีการเพิ่มเติม เมื่อศึกษาเรียบร้อยแล้ว คลิกดำเนินการต่อ จะปรากฏหน้าการต่ออายุใบรับรองขึ้นมา ก็ดำเนินการตามขั้นตอนได้เลย โตทะลุขีดจำกัดไปกับTHAI SME-GP มาตรการสนับสนุนให้ SME เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ